สวัสดีครับผมพบกับ Raida Toys Collector นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องนี้เลยนะครับ คือ Avataro Gear ชุดที่ 4 นะครับ เป็น DX นะครับ ก็ชุดนี้เป็นของ Robotaro 5 เหรียญนะครับ ก็ น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยออกมาเลยนะครับ ไม่คละไม่อะไรทั้งนั้น เอาแบบเน้นๆไปเลยตัวหุ่นยนต์ 5 ตัวเลย ก็จะมาเป็นแผงนะครับอันนี้ ส่วนด้านหลังก็จะมีรูปตัวอย่างการเล่นกับตัวดงบลัสเตอร์นะครับ แล้วก็มีรูปของโอนิไทจินนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะเลยดีกว่า อันนี้เป็นล็อตญี่ปุ่นนะครับ ก็จะไม่มีสติกเกอร์อะไรแปะมาเท่าไหร่ ชุบ ติดเทปมายาวมาก โอเค แกะยากเหมือนกันนะนี่ หมดหรือยังเหลือข้างบนอีก ชึบ เรียบร้อยน่าจะหมดแล้ว ไหนลองแกะซิ ชุบ ดึงถาดออกมาก่อน นี่ จริงๆแล้วก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ตัวพื้นหลัง เพื่อแบบอยากไปวางประกอบฉากหลังอะไรอย่างนี้ ก็เข้าท่าดี มานี้ตัว แผงนะครับ ก็มีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาหยิบดูทีละเหรียญเลยดีกว่า ตัวเหรียญเป็นสี เหลืองใสนะครับ โอ้สวยมากเลยทีเดียว เหรียญก็จะมีความวิ้งวับวิ้งวับเดี๋ยวเทียบกับเหรียญธรรมดา มันก็จะมี อะไรวิ้งวิ้งมากกว่า แล้วก็เป็นชิ้นใสด้วย เดี๋ยว อันนี้เกียร์สีแดงใสนะครับ ก็ เป็นแบบใสก็มีกากเพชรข้างในเหมือนกัน แต่สีเหลืองมันเป็นสีสว่างก็จะดูใสกว่านิดหน่อย เดี๋ยวผมลองเล่นเลยดีกว่า เอาเกือบตก จะซื้อหรือยัง เดี๋ยวขอลองที่ ดงโรโบทาโร่เลยกันนะครับ เสียงเปลี่ยนด้วย นี่เป็นเซไคอิจินะครับ ของร่างเดิมเนี่ย ของร่าง ดงโมโมทาโร่เนี่ยจะเป็นนิปปอนอิจินะครับ ที่หนึ่งในญี่ปุ่น แต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนเป็นที่หนึ่งในโลกแล้ว ไม่รู้ว่าถ้ามีร่างถัดไปเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งในจักรวาลหรือเปล่า แบบอุจูอิจิอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาลองดูต่ออีกทีหนึ่ง เอ๊ะ เมื่อกี้ผมฟังไม่ออกอะ เมื่อกี้มันจะเป็นเสียงตอนรวมร่างของโอนิไทจินนะครับ ก็จะมีเสียงหมา เสียงนก เสียงลิง เสียงยักษ์เข้ามานะครับ แล้วก็ ตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีบอกว่าที่หนึ่งในอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่หนึ่งในอะไรนะครับ เดี๋ยวลองกดทำไมตายดูซิ อันนี้เหมือนกับของร่างธรรมดานะครับ มีแค่ต่างแค่เรียกว่าโรโบทาโร่เฉยๆ มาที่หนึ่ง น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวลองเหรียญถัดไปกันดีกว่า โอเค เหรียญถัดไปเป็น ของสีเหลืองแล้วกัน ชึบ นี่นะครับ สวยเลยอ่ะ เป็นชุดเหรียญที่สวยมากเลย อันนี้ก็เป็น คล้ายๆเดิมนะครับอันนี้ ถ้าไม้ตายน่าจะเหมือนกันหมดนะครับ ก็ เสียงตอนรวมร่างคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกัน อ้าวลั่น เอาใหม่ ลั่นปิดไงวะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวลองเป็นซารุบาเทอร์แล้วกันนะครับ น่าจะเหมือนกันหมดนะครับที่เหลือ ต่างกันแค่ของตัวละคร เดี๋ยวนี้มันรูปลักษณ์เหรียญสักหน่อย ส่วนที่เป็นสีเงินเนี่ยก็จะสะท้อนแสงออกมาได้เยอะนะครับ สวยมากเลย เดี๋ยวอันถัดไป เป็นอันนี้แล้วกันสีชมพูกัน ชึบ โทดิกี้ ตัวนักแสดงก็บอกว่าร่างนี้เขาเท่นะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเหมือนกันว่าเท่ยังไง เป็นนกหุ่นยนต์ เป็นตัวที่ดูแปลกๆสุดละ จริงๆมันก็เท่แหละ <laughs> เท่กว่าร่างธรรมดา รูปร่างเหรียญประมาณนี้นะครับ สวยเลย อันสุดท้าย อินุโรโบทาโร่นะครับ โอเค Wonderful นะครับ ก็เป็นเล่นคำของวังวังวังจัง แปลว่าหมานะครับ ของญี่ปุ่น หมามันจะร้องวังวัง ไม่ร้องฮงฮง ก็เอามาลงกับ Wonderful ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นลูกเล่นอันนี้ ก็ถือว่าเข้าท่าดีนะครับ อันนี้ก็รีวิวครบจบเรียบร้อย 5 เหรียญของ Avataro Gear ชุดที่ 4 นะครับโรโบทาโร่เป็นยังไงก็ถ้าชอบถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ โอลินพันกัน วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีเท่านี้สำหรับชุดนี้ งั้นก็สวัสดีครับ